มาถึงการวิเคราะห์เส้นทางการแข่งขันของหนุ่มน้อยมาดทะเล้นหัวใจเต้นเป็นจังหวะซีดีกันทีปิติทันผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 5 ไปดูกันครับว่าความสามารถและเสน่ห์อะไรที่ทำให้เขาก้าวมาเป็น 3 คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 10 ได้
ซีดีเนี่ยนะก็เป็นอีกคนหนึ่งซึ่ง แสดงเสน่ห์ออกมาทางด้านการเต้น
เห็นใครๆเขาบอกว่าคนน่ารักชอบเอาแต่ใจ เห็นใครๆเขาบอกว่าคนสวยๆเจ้าชู้จะตายผมได้ฟังมาบ่อยเริ่มกลัวซะแล้วก็เลยปิดตัวผมนั้นยังไม่พร้อมจะเอาอะไรมาปวดหัว
ซีดีนี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องวิธีการร้อง แต่ว่าเนื้อเสียง ได้
น่าสนใจเพราะซีดีเขามีหนึ่งรูปร่างสูงนะครับ หน้าตาวัยรุ่นต้องชอบแล้วอายุน้อยความสามารถเยอะน่าสนใจในเรื่องของการเต้นมากต้องพูดอย่างนี้เพราะซีดีเขาไม่เลวเลยในเรื่องของการเต้น
บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งที่ฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราเอาเขาเข้ามาตั้งแต่แรกเราก็พูดแล้วว่าเขา ก็ดูจะน่าสนใจในเรื่องของการเต้น เรา คัดมาให้เหลือ8เราก็มีความรู้สึกว่า เขาก็น่าที่จะทำให้มีสีสันขึ้นได้
ก็ใครมันจะไม่รู้ล่ะ ก็ใครมันจะไม่เข้าใจ ไอ้เรามันก็ไม่รู้หรอก ไม่บอกก็คงไม่รู้ใจ
สิ่งที่เขาโดดเด่นคือว่าเขาก็มี performance ที่ดีนะครับในทักษะในการเต้นและในการร้องสำหรับคนอายุ 16 เขาบางคนเนี่ย เราจะเจอปัญหาเต้นได้ร้องไม่ได้ร้องได้เต้นไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาจะมี2อย่างกลางกลาง ซีดีจะมีอะไรที่โอเคเต้นได้อย่าไม่มีข้อสงสัยเรื่องเต้นได้ร้องได้ไม่มีข้อสงสัยเรื่องร้องได้แต่ถามว่าดีถึงนี่ไหมเราไม่ฟันธงว่าดีหรือร้องเราไม่ฟันธงว่าที่สุดแต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยมันน่าสนใจแล้วมันพัฒนาได้ไงเห็นแววครับเห็นแววการพัฒนาเพราะมันดีทั้งสองอย่างส่วนใหญ่เราจะมีดีแล้วก็อย่างนี้ใช่ไหมเต้นดีร้องดีร้องดีเต้นดีอย่างนี้แต่นี่ซีดีเขาอยู่อย่างนี้คือเขาไม่อย่างนี้แล้วเขาไม่อย่างนี้แต่เขาอย่างนี้อันนี้น่าสนใจในการจะจับเด็กคนนี้มาพัฒนาต่อ
อยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง เไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน
ถ้าจะถามว่าเพราะอะไรคนดูทั้งประเทศชอบซีดีเราก็คงจะต้องบอกว่าเป็นเพราะว่า มันเป็นเทรนด์ของวัยรุ่นสมัยนี้ ซึ่งชอบบริโภคความ สนุกสนานการเต้นในลักษณะที่แบบว่าเป็นสมัยนี้นะ ต้องบอกว่าวัยรุ่นจะบริโภคแบบนี้
ก็ยังคาใจ ข้างใน ลึกๆที่เธอลืมกัน ไม่ทันพูดคำลา
สัปดาห์แรกโอเค แต่สัปดาห์ต่อๆไปเขาร้องไม่แม้กระทั่งที่วีคที่เขาเต้นนะบัดนาวพี่ก็ไม่ได้ประทับใจเท่าไหร่เพราะมันก็ไม่ได้ยากอะไรคือจริงๆแล้วมันก็คือการร้องแต่ว่าเขาคุมเรื่องการร้องไม่อยู่นะครับเขาคุมเรื่องการร้องไม่อยู่แล้วพี่ก็ได้พูดไปนะว่าท่าเต้นมันก็ไม่ได้ยากขนาดที่คุณคุมการร้องไม่อยู่เพราะฉะนั้นอาทิตย์นั้นพี่ก็รู้สึกว่าพี่ก็ไม่ได้ประทับใจอะไรคืออยากจะให้เขาเนี่ยต้องสู้มากกว่านั้นเพราะว่าโจทย์มันไม่ได้ยากและเพลงก็ไม่ ได้ทำอะไรให้รู้สึกว่ามันเป็นเทคนิคที่ยาก
แจมแจมแจมว้าวและบัดนาวนั้นโดนใจ
ซีดีผลงานมีทั้งขึ้นทั้งลง ผลงานของซีดีเนี่ยเขาจะแปลกก็คือว่าเขาจะเป็นคนที่เราคณะกรรมการเนี่ยจะใส่ใจและจะเหมือนกับว่าคอมเมนต์ให้เขาแก้ไขเยอะเพราะสิ่งหนึ่งที่ซีดีเขาจะประมาทก็คือด้วยพี่ว่าวุฒิภาวะเขาเด็กแล้วเขาจะมีความตื่นเต้นและมีความคล้ายๆกับ กังวลเพราะฉะนั้นพอการกังวลเขาเนี่ยมันส่อผลในการ perform นะครับเพราะ perform ปุ๊บเนี่ยเขาจะมีไม่เสียง มีปัญหาก็จะมีความกังวลในเรื่องของการเต้นก็จะไม่สุดหรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วพี่เชื่อว่าเขายังมีความกังวลอยู่ แต่ว่าถ้าถามว่าถ้าตอนซ้อมพี่เชื่อแน่ว่าซีดีคงทำได้ดีกว่านั้นเขาเลยเป็นคนเดียว ในผู้เข้าแข่งขันหลังๆที่โดนวิพากษ์วิจารณ์จากกรรมการทั้ง3คนค่อนข้างหนัก
ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป
ซีดีเนี่ยมีปัญหาอยู่ตรงนี้ จะเห็นว่าเวลาเขา perform การเต้นเนี่ย มันเหมือนเป็นอีกคนแต่พอเขามีการร้องเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ยเขากลายเป็นอีกคนหนึ่ง จริงๆมันคือคนคนเดียวกันนะ ถ้าเขาก้าวข้ามตรงนี้ได้ น่าจะดีเลยล่ะ
เขาโดนการวิจารณ์จากคณะกรรมการเยอะเนี่ยแล้วเขามาแก้ตัวเพลงสุดท้ายในเพลงคนไม่สำคัญเนี่ยเราเห็นพัฒนาการของเด็กคนนี้เลยนะว่าโอ้โหเฮ้ยมันสู้จริงอะวันนี้เขาร้องได้ เพี้ยนน้อยที่สุด
ไม่ว่าเป็นที่เท่าไร ของเธอ เธอก็คือที่สุดเสมอไป ถ้าเพื่อเธอพอมีเหลือรักในหัวใจ ขอให้ฉันคนนี้ได้หรือเปล่า
วีคล่าสุดนะครับ เราเริ่มเห็นพัฒนาการ ของซีดีนะครับในแง่การร้อง โดยเฉพาะในส่วนของเพลงช้าเนี่ย การสามารถควบคุมโทน ควบคุมโน้ตพวกนี้เขาเริ่มทำได้ดีขึ้น
สักคำเบาๆให้ฉันได้หรือเปล่าคำเดียว
เราก็เห็นว่าเขาพยายามนะไม่ได้ไม่พยายาม ในเมื่อเขาไม่ได้ถนัดในเรื่องของการที่อยู่ๆก็มายืนเฉยๆแล้วร้องเพลงช้าๆให้เราฟังแล้วแบบโอ้โหซึ้งกินใจเสียงเพราะเหลือเกินก็ใช้วิธีการเต้นแล้วเวลามันใช้ความศักยภาพที่เขาชำนาญเนี่ยมาอยู่ กับคนที่เรียกได้ว่าเก่งมากเนี่ยมันเหมือนเป็นการฉุดรั้งกันเพื่อที่จะทำให้มันดูดีมากขึ้นไปกว่าเดิม
ทุกๆครั้งที่ซีดีได้เต้นแล้วเต้นยาวๆเมื่อไหร่เนี่ย มันออกมาทางสีหน้าเขาสีหน้าเขาเป็นคนมีความสุขมาก ซึ่งนั่นก็คือเสน่ห์แบบหนึ่งของเขาเมื่อไหร่ที่เขาเต้นเนี่ยหน้าของเขาจะฉาบไปด้วยความสุข อยู่เสมอ
หากว่าอยากรักถ้าอยากจะถูกรักมัวแต่ยึกแต่ยักคงไม่ทัน หากจะอยู่กับฉันที่อยากอยู่กับฉันคงต้องทุ่มต้องเทกันทั้งใจ
ก็สำหรับซีดีนะฮะพี่ให้วีคล่าสุดดีที่สุด สำหรับเขา นะฮะ ในหลายๆแง่เขาเราเริ่มเห็นพัฒนาการทางการร้อง แล้วก็อย่างที่บอกอะตอนที่เต้นกับฮั่นเนี่ยโอ้โหหน้าเขาเนี่ย มันบ่งบอกจริงๆมันบ่งบอกถึงความสุขที่ได้ทำเต็มที่แล้วแบบเต้นคู่กับฮั่นอะไรเงี้ยนะมัน น่าจะเป็นวีคที่ดีที่สุดของเขาแล้วล่ะ
Combination ของสองคนเนี่ยมันรับส่งกันระหว่างพี่กับน้องต้องพูดอย่างนี้นะครับคือว่าโอเครุ่นพี่ก็แรงก็เก่งแต่ถามว่าซีดีตอบโจทย์ได้ไหมเขาตอบโจทย์พี่กับน้องได้ดีนะครับก็คือว่าเขาสามารถผสมผสานความเป็นนักเต้นผู้ชายกับผู้ชายโดยที่แข็งแรงเจอกับแข็งแรงอันนี้พี่ถือว่ามันเป็น combination ที่น่าสนใจตรงที่ว่าเขาไม่ได้กลัวฮั่น นะครับว่าฮั่นจะโอ้โหเป็นคนที่มีชื่อว่าเป็น Prince of Dance เขาก็สามารถเป็น CD of Dance ได้เหมือนกันก็คือว่าเขาสามารถที่จะต่อสู้แล้วสามารถที่จะประคับประคองการเต้นคู่กันไปด้วยกันในวิถีของผู้ชายเต้นกับผู้ชายไม่ใช่ผู้ชายเต้นกับผู้หญิงแต่เป็นผู้ชายเต้นกับผู้ชายในลักษณะเหมือนเป็น buddy เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันอย่างสนุกสนานไม่ใช่คู่รักนะเขาก็ทำตรงนี้เขาก็ตอบโจทย์ตรงนี้คนดูในห้องส่งก็รู้สึกว่า มันน่าสนใจในการเต้นสำหรับคู่นี้มากๆเพราะแฟนคลับของฮั่นก็เยอะแฟนคลับของซีดีก็ไม่น้อยฉะนั้น คนที่แฟนคลับเยอะกับแฟนคลับเยอะมาเจอกันแล้วได้เต้นคู่กันมันเป็นอะไรที่มันทำให้คนดูอิ่ม แล้วก็มีความสุขในการดู performance ของเขาทั้งสองคนนะครับ
One two three four สุดๆไปเลยเสียเวลาอะไรอยู่ สุดๆไปเลยเข้มไปเลยถ้าเอาอยู่ สุดๆไปเลยเคยไม่เคยจะได้รู้มีแค่ไหนก็ทุ่มมาทั้งใจ ทุ่มเทเอาไว้ให้สุดๆ
สำหรับ 3 คนสุดท้ายเนี่ยนะพี่หวังไว้นะครับ ว่าจะเป็นการผสมกลมกลืนอย่างลงตัวของการ perform การร้องและเสน่ห์นี่คือน่าจะเป็นสิ่งที่ดูเหมาะสมที่สุด สำหรับ 3 คนสุดท้าย
มองด้วยเนื้อผ้าที่เราเห็น ในแต่ละผืน มันก็น่าจะเป็นเนื้อผ้าที่มีคุณภาพที่เรามีความรู้สึกว่า ถูกโฉลกและถูกต้อง คือทุกคนก็มีความสามารถ แตกต่างกันออกไป แล้วก็มีความพิเศษแตกต่างกันออกไป
สำหรับพี่นะครับ3คนสุดท้ายใน week ที่จะได้ดูกันต่อไปมันจะเป็นความสุขแน่ๆเพราะมันจะเป็น3แบบ3อย่าง คุณจะได้เห็นการแสดงที่โอเคใครอยากดูเรื่องของการเต้นคุณได้เจอแน่ใครอยากดูเรื่องของการร้องคุณได้เจอแน่ใครอยากดูได้อยากจะเห็นเรื่องของการ entertain หรือความสุขบนเวทีหรือเสน่ห์บนเวทีคุณจะเจอใน3แบบของมินิคอนเสิร์ตของ3คนนี้แน่นอนและพี่เชื่อว่า3คน3แบบ3สไตล์มันจะสนุกมันเป็นอะไรที่สนุกจริงๆนะเพราะมันเป็นหนึ่งเป็นความคิดของตัวเด็กเอง2เป็นความสามารถของตัวเด็กเอง3สคริปต์บทเพลงความคิดความอ่านการแสดงเกิดจากเด็กทั้ง3คนนี้ฉะนั้นอันนี้น่าติดตาม
1ใน 3 คนนี้จะได้เป็นเดอะสตาร์คนที่ 10 ของเมืองไทยครับ อยากให้เต้ กั้ง หรือซีดีได้เป็นเดอะสตาร์